เครื่องดื่ม ภาษาฟินแลนด์
Juomat. Suomen kieli.
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
Alkoholi.
เครื่องดื่ม
Juoma.
น้ำโคล
Kolajuoma.
น้ำ
Vettä.
นม
Maito.
น้ำมะนาว
Sitruunasooda.
กาแฟ
Kahvi.
คัปปุชชีโน
Cappuccino.
ชา
Tee.
น้ำผลไม้
Mehu.
น้ำแร่
Mineraalivesi.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Muista tilata kanavamme.